สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาตัดแต่งกิ่งกะเพรานะคะ หลังจากที่เรา ดูแลเขาไปแล้วนะคะเราก็จะมา ถอนหญ้านะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ที่ตัดแต่งนี่คือ อยากให้เขาทรงสูงๆเราก็จะตัดแต่งกิ่งข้างล่างๆนะคะ เนี่ย เนี่ยดึงใบข้างล่างออกแบบนี้นะคะ ให้ทรงสูงขึ้นมาพ้นดินแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะข้างล่างๆเราไม่ได้กินนะ เราก็จะตัด ดึง เอาใบข้างล่างๆออกเลยค่ะ ให้โล่งๆนะคะ เนี่ย เอาหญ้าออกด้วยนะคะ แล้วก็เอา เอาใบล่างๆออก เพื่อให้เขาทรงเขาสูงนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เห็นไหมเนาะ อย่างต้นนี้นะคะ พุ่มใหญ่ บึ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะ ดึง เนี่ย ดึง เอายอดที่เป็นข้างล่างๆเนี่ย ดึงออกไปเลยค่ะ เนี่ยอย่างยอดนี้นะคะ ที่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย ยอดไหน ตัดเราก็ตัดนะคะ เอาออก เอามือ มือก็ได้ กรรไกรก็ได้นะคะ อืม อย่างอันนี้ แล้วก็ตัดออก แบบนี้นะคะ นี่ ให้กกเขาโปร่งๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กกโปร่งๆ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปชำก็ได้นะ หรือว่าท่านผู้ชมเอาไป เอาไปกินก็ได้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะ ดึงออกมาเลยค่ะ นี่ เพราะว่าส่วนที่ข้างล่างอย่างเงี้ย เราอยากให้เขาสูงนะคะ โปร่งๆ เราก็ดึงออกมา แล้วข้างบนเราก็ เด็ดกิ่งบ้างนะคะ เด็ดยอดบ้างเพื่อให้เขาแตกพุ่มใหญ่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกะเพราที่เราปลูกไว้นะคะ ถ้าเขาเริ่มใกล้จะมีดอกเราก็เด็ดนะคะ อย่าให้มีดอก เพราะ เพราะถ้า ถ้ามีดอกเนี่ย จะแก่แล้วต้นโทรมเร็วนะคะ วันนี้เราก็จะมาถอนหญ้า อันนี้ผักเป็ดบ้านเราเยอะเลย แต่หญ้าไอเนี่ยมันเยอะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรต้อยติ่ง บางทีเราเรียกลูกระเบิดนะ ลูกมันจะเวลาโดนน้ำมันก็จะระเบิดตุ้มๆนะคะ เนี่ยถอนหญ้าออกไปนะคะ ให้หมด แล้วก็พรวนดินแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งล่างกิ่งบนนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาโปร่งและสูงขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ เป็นวิธีการตัดแต่งกิ่งของกะเพราให้สูงๆนะ ทรงเขาจะสูงสวย แล้วก็ กิ่งล่างๆเราไม่ได้เอาไปกินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดินนะคะ บางทีก็ไม่ได้กินนะคะ ก็เด็ดออกให้หมดเลยค่ะแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็เอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ ในการตัดแต่งกิ่งกระเพราค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ